ว่ามื้อนี้คือทรงสีซื่นๆ เนาะ บ่ได้แก้ตัวนี้
แก้แล้ว ให้ไปแล้ว
แก้
แล้ว 20 บาท
มันบ่ถึง โอ้ โอ้ แม่นอยู่ ทรงสีหน้าสีแดงอยู่
20 บาทพอ ตอนบ่ายอีก 20
บ่มีจักบาท
บ่ จะว่ามีล่ะ
บ่มี สิว่าแต่ใช้เงินน่ะ บ่ได้เฮ็ดงาน
ยืมกันมา
ยืมมันก็บ่มี ถามแล้วยังว่าซั่นสิมาหากินกาแฟฟรีเด้อ
แก้อีกนะ ไป
เอ้ย
รู้เลย ซื้อ 10 บาทนะ ซื้อ 10 บาทเนี่ย
เว้ย 40 บาทเป็นไงเนาะ
ซื้อว่า
ซื้อ 20 บาท บ้านนี้เหี่ยวดังไว้ได้หา
เพิ่นบอกว่าซื้อมาให้หลวงพี่
กระดาษอันนี้
เออ แต่แก้ 20 บาทมันบ่ถึง ถึงมันคือยังสิโพดสิโพดแท้
แก้หลายบ่ได้ มันเฮ็ดเวียกบ่ได้
เออ เหล้าย่อยเบิด ให้เขาย่อยเบิด
กูได้แต่หมากไม้มา กูบ่ได้แนวกินมา
จังซี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิตัดหญ้าได้บ่ บ่ไปดอก ย่างเอา
เราว่าเราเห็นของหวานแล้วของหวานมากินนำนะ
โอ้ย คือว่าขี้ถี่เนาะบาดนี้ ให้กินบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าให้กินนี่ตัดหญ้าบ่ได้ <laughs> จังซี่ล่ะ สูตรนี่ล่ะ มีเท่าใดก็สิกินเบิด นี่ แต่ก็ยามบ่เมาก็ได้ประโยชน์นำอยู่ดอกหว่า เว้า สันบ่เมา แต่ว่าสันเมาแล้ว เอ๋ เป็นคนละคนเลยล่ะพี่น้อง นี่ครับ แปลนดี สะอาดสะอ้านดีอยู่วัด ก็เบิ่งกันไปล่ะพี่น้องเอ้ย ให้บ่ได้เพราะว่าแก้มาแล้ว ถ้าให้แล้วสิเฮ็ดงานบ่ได้ หลังจากเฮ็ดงานแล้วให้ได้อยู่ <laughs>